สวัสดีค่ะ วันนี้เอ๋พามาดูมุมผ้า เขาเรียกว่าผ้าสีพื้นเนาะพี่เนาะเป็นผ้าสีพื้นที่ที่ร้านมีนะคะ ก็จะมีมากมายหลายประเภทเลย อย่างที่พี่ๆมองเห็นตรงนี้ค่ะ เราจะเรียกกันว่าเป็นผ้าไหมสีพื้นทอยกตะกอ อย่างเนี้ยก็เป็นลูกแก้วแปดตะกอ มีลายเม็ดพริกไทยนะคะ หลักๆเลยก็จะมีอยู่สองลาย เป็นลายลูกแก้วแปดตะกอ แล้วก็จะเป็นลายเม็ดพริกไทย โอ้ ลูกแก้วแปดตะกอใช่ค่ะ แล้วก็เป็นเม็ดพริกไทยหกตะกอแบบนี้ ตรงนี้เราเรียกว่าผ้าไหมสีพื้นทอยกตะกอเนาะ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นทางนี้ค่ะ ทางนี้เรียกว่าผ้าไหมสีพื้น ผ้าไหมสีพื้นปกติแบบนี้พี่เขาจะทอกันอยู่สองตะกอนะ ไม่ไม่มีทอหรอกค่ะ ถ้าว่าจะทอเพื่อการค้าคือทอมาเป็นร้อยเมตรอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีทอสามตะกอแน่นอน เพราะว่าหน้าหลังเขาเหมือนกันอยู่แล้ว อย่างเสื้อผ้าไหมเนาะ เราใช้เราต้องอัดกาวหรือว่ามีด้านในด้านนอกอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เหมือนที่บอกเลยว่าความหนาความบางของผ้าเนี่ยก็ไม่ได้เกี่ยวกับ จำนวนตะกอนะคะ ไม่ได้เกี่ยวกับจำนวนตะกออย่างที่ร้านเนี่ยหนาบางของผ้าขึ้นอยู่กับฟิล์มที่ใช้เป็นหลักสำหรับผ้าสีพื้นนะ ตรงที่มองเห็นอยู่ตรงนี้ค่ะ เป็นผ้าไหมสีพื้นที่เราใช้ฟิล์มพิเศษตรงนี้จะอยู่ราคาหลาละ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ถ้าชอบเนื้อไหมบ้านที่มีขี้ไหมบ้าง ก็คือประเภทนี้เลย สี่ร้อยเก้าสิบ บาท อย่างตรงนี้ค่ะเรียกว่าผ้าไหมลูกฟูกทอหนามาก เหมาะจะตัดเป็นเสื้อแบบเหมือนเสื้อแขนยาวเสื้อแจ็คเก็ตอะไรอย่างนั้นนะผ้าม่าน ได้ผ้าคลุมเตียงได้มีนะคะ มีพี่ๆถามหาผ้าม่าน ไม่ใช่ถามหาผ้าม่านถามหาผ้าไหม ที่เอาไปตัดเป็น ปลอกหมอนนะคะ แล้วก็เป็นผ้าม่านตรงนี้ขยับมาอีกนิดหน่อยอยู่ข้างนิดหน่อยนิดหน่อยอยู่ข้างในของร้านที่พี่ๆมองเห็นอยู่ตรงนี้เป็นผ้าไหมพิมพ์ลาย ก็มีลายใหม่เข้ามาเรื่อยๆเลยนะคะ เดี๋ยวขยับมาให้พี่ๆดูลายใหม่ที่ว่าเพิ่งพิมพ์มาเสร็จนะคะ ตรงนี้จะหลาละห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะ เป็นผ้าไหมแท้นี่แหละ แล้วเราก็เอาไปพิมพ์ลายนี่สวยมากค่ะ เป็นลายดอกชบา เห็นไหมคะ พื้นดำอันนี้ตัดเป็นชุดใส่สบายๆเก๋ไก๋สวยนะคะ มีลายช้างน้อย ช้างน้อยนี่ก็ขายดี จะหมดแล้ว ช้างน้อยสีนี้นะ ขาย ขายค่อนข้างจะขายไปก่อนเพื่อนเลยอ่ะ ตัวนี้ท้องผ้าสีม่วงเนาะ เป็นม่วงๆกะปิก็สวย นะคะ อันนี้ตัดชุดใส่สบายสบายชุดแสกหรือว่าเป็นชุดแสกนี่แหละค่ะ แล้วก็จะให้เราหาผ้าพื้นให้นะคะ อาจจะไม่ได้อยากได้ลายทั้งตัวเนาะ พอขยับเข้ามาหน่อยตรงนี้ที่พี่ๆมองเห็นอยู่เนี่ยก็จะเป็นผ้าลายสก๊อต บางคนก็เรียกว่าผ้าตาสก๊อตเนาะ ก็จะเป็นแบบนี้ ตรงนี้หลาละ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ผ้าไหมพิมพ์ลาย ห้าร้อยเก้าสิบ สองลาขึ้นไปจะส่งฟรีเหมือนเดิมเลย เนี่ยค่ะ เป็นลายสก๊อต ส่วนที่มองเห็นตรงนี้นะคะ เป็นงานที่เรามักจะเรียกกันว่าผ้าห่ม ตัวนี้ฟิล์มพิเศษ แล้วก็ใช้ไหมเส้นใหญ่ควบหลายเส้นนะคะ หน้ากว้างผ้าประมาณเมตรห้าเซนถึงเมตรสิบเซน ผ้ายาวเกินสองเมตรเลยแหละ สองเมตรสามสิบ สองเมตรสี่สิบ นี่ข้างหลังจะเป็นโซนทำครัวแล้วก็มองเข้าไปทะลุเป็นเครือไหมนะคะ แผนกเครือเราจะขึ้นทางยืนให้พี่ๆมาเอพามาดูด้านหน้าอีกทีหนึ่งพอดีมีผ้าลายสก๊อตเข้ามาใหม่ เนาะเป็นลายสก๊อตที่เป็นตาเล็กๆ แต่เอว่าโทนสีเขาสวยมากเลยคือเป็นพาสเทลเดี๋ยวขยับมาให้ดูนะคะ เดินเร็วนิดหน่อยนะ พี่ๆอย่าเพิ่งเวียนหัวนะคะ ตรงนี้อย่าลืมนะ ตรงนี้ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท แล้วพื้นเรียบตรงนี้ก็ สามร้อยแปดสิบ บาท ยังไงสนใจโทนสีอันไหนทักมาได้เลยนะ เพราะว่าน้องๆเนี่ยได้ถ่ายรูปเอาไว้หมดแล้วแหละ ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เป็นลายสก๊อต ลายสก๊อตแต่ว่าเป็นตาเล็กนะ คือสวยมาก อันนี้จำแนกแยกประเภทไม่ถูกเลยตาเขาเป็นโทนสีประมาณนี้แหละเป็นพาสเทลนะคะ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทตรงนี้ นะคะ แล้วก็มีอันใหม่ที่อยากจะเชียร์เลยคือถ้าพี่ๆชอบโทนสีหม่นๆเนี่ยก็จะเชียร์ตัวนี้ เอ๊ะจะจบด้วยผ้ารุ่นนี้นะคะ ถ่ายให้ดูใกล้ๆให้พี่ๆดูว่าเป็นโทนสียังไงเขาจะหม่นเหมือนงานแบบ หมักโคลนนะคะ เหมือนงานหมักโคลน อันนี้เป็นผ้ายกของจังหวัดสุรินทร์ตัวนี้เอ๋เคยยกให้ดูในในในคลิปแล้วเรื่อยๆเนาะพี่เนาะ นี่ เห็นไหมคะ โทนสีเป็นแบบนี้เลย แล้วก็ขึ้นทางยืนเป็นแนวนี้นะคะ ขึ้นทางยืนเป็นแนวนี้โทนสีก็คืออย่างนี้แหละ จะโทนสีหม่นนะคะ ตรงนี้มีแสงเห็นไหมคะอย่างเงี้ย สวยมากตัวนี้นะคะ ยังนึกไม่ออกว่าจะเอาไปตัดเป็นอะไร เดี๋ยวนึกออกแล้วเอ๋ตัดมาให้ดูเนาะ เรียบร้อยแล้วนะคะ กับผ้าที่เรามักจะใช้เป็นงานตัดเสื้อตัดชุดนะคะ อันนี้เป็นผ้าไตรจีวร มีป้ายรางวัล มีเสื้อสูทพี่ผู้ชายนะคะ แล้วก็ข้างหน้าเนี่ยพี่ๆจะมองเห็นเป็นผ้าพันคอผ้าคลุมไหล่เนาะ วันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ ส่วนผ้าสีพื้นเนี่ยมีหลากหลายประเภทนะคะ หกร้อย สี่ร้อยเก้าสิบ สามร้อยแปดสิบ อะไรแบบนี้ยังไงทักทายเข้ามาได้เลย ส่วนพี่ๆที่สนใจเป็นผ้าสีสำหรับพระสงฆ์เนาะถวาย เอาไปตัดถวายเป็นผ้าไตรจีวร อยากตัดเองหรือว่าอยากนั้นเองเนี่ย บอกได้เลยว่าอยากได้โทนสีไหน ไม่ว่าจะเป็นแก่นบวร ราชนิยม ราชนิยมเข้ม เนื้อไหมแบบไหนยังไงแจ้งเอได้เลยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับวันนี้เนาะ